หางมันจะออกมา ตรงข้ามกันครับ นะครับ โดยที่ นายท้ายเรือจะมองไปที่หัวเรือ คนที่อยู่หัวเรือเท่านั้นนะครับในการทำงานนะครับ 3 ต่อ 1 ซิลิกนะครับ ซิลิกก็คือการทดลอกนะครับ ใช้ลอกตู้
บ้านหาปลาไอ้อะมันเคยพายอยู่
รับมาที่ทีมกู้ชีพนะครับ
ตรงหน้าเอียด มือลง
ค่ะอยากทราบนโยบายที่การจัดฝึกทบทวนในครั้งนี้ค่ะ
เนื่องจากท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านมีความห่วงใยพี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เพราะว่าท่านบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงของหน้าฝนอาจเกิดอุทกภัยแบบ ตั้งตัวไม่ทันได้ ท่านมีนโยบายบอกว่าหน่วยทหารทุกหน่วยต้องร่วมมือกับจังหวัด ร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการบรรเทาสาธารณภัยโดยเฉพาะอุทกภัยหรือดินโคลนถล่ม แต่ท่านมีข้อแนะนำว่าการที่หน่วยทหารจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้นั้น ในภาวะน้ำท่วมพี่น้องประชาชนต้องปลอดภัย และหน่วยทหารกำลังพลต้องปลอดภัยเช่นเดียวกัน ดังนั้นเราจึงในฐานะของทหารที่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีทหารของจังหวัดลำปาง จึงนำนโยบายเหล่านั้นมาทำการฝึกทบทวนการปฏิบัติการทางน้ำเป็นเวลา 2 วัน เพื่อให้ทหารของลำปางนั้นมีความชำนาญและมีความรู้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์น้ำท่วมได้อย่างปลอดภัย ซึ่งการปฏิบัติการ 2 วันนั้นวันแรกจะเป็นภาคทฤษฎี วันที่ 2 เป็นภาคปฏิบัติ ความรู้ที่เราได้รับการฝึกอบรมนั้นจะประกอบไปด้วยการปฏิบัติการทางน้ำอย่างปลอดภัย และการใช้เงื่อนเชือกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนให้ปลอดภัย และเรื่องที่ 3 ที่การฝึกก็คือการทำฝึก CPR คือการช่วยชีวิตเบื้องต้น ทั้ง 3 เรื่องนี้เราได้ฝึกกำลังพลของหน่วยทหารในลำปางที่พร้อมที่ให้มีความพร้อมรับมือที่จะเข้าไปช่วยเหลือในสถานการณ์อุทกภัยน้ำท่วมในจังหวัดลำปางได้อย่างปลอดภัยร่วมกับจังหวัดและทุกภาคส่วนครับ
ค่ะท่านคะถ้า ชาวบ้านหรือประชาชนเกิดภัยพิบัติเนี่ยจะประสานทหารขอความช่วยเหลือได้อย่างไรคะ
ในขั้นต้นเราได้วางเครือข่ายในการแจ้งข่าว เครือข่ายที่สำคัญก็คือสัตดีของทุกอำเภอที่อยู่ในจังหวัดนั้นๆ เช่นจังหวัดลำปางก็มีสัตดีอำเภออยู่ 13 อำเภอ พอพี่น้องประชาชนสามารถแจ้งผ่านสัตดีอำเภอ สัตดีอำเภอเมื่อทราบแล้วเนี่ยก็จะแจ้งข่าวมาที่มณฑลทหารบกที่ 32 ในฐานะศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 32 เมื่อมณฑลทหารบกที่ 32 ทราบสถานการณ์แล้ว เราก็จะส่งกำลังของทหารของลำปางเนี่ยไปช่วยตามพื้นที่นั้นๆ ร่วมกับทางจังหวัดและอำเภอและทุกภาคส่วนครับ